เคลียร์ให้หมด
เฮ้ยเอ็กเอ็กไอ
ครับ
ไอรถรถกบสี่เนี่ยรถมันคือรถ mod หรือตัวเกม
รถตัวเกมครับ
เฮ้ยรอดไอ้เหี้ย รอดยังอยู่กบสี่กูยังอยู่แล้วกบสองอ่ะ
ลบสองรถมอส แต่มันไม่มียี่ห้อก็ไม่ชัวร์เหมือนกันครับเดี๋ยวต้องดูก่อนมันมีมันมียี่ห้อแหละแต่ว่ามันไม่ได้มีสัญลักษณ์บอกไง
เออ เออมึงลองอธิบายดิว่า ตอนเนี้ยเขาโดนแบนกับเรื่องอะไรรู้ปะ ตอนนี้นะ
เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้เจ้าของเครื่องเขาโทรมาว่า
อ่า อืม อืม
เออว่าถ้าไม่ปิดอะไปแน่นอนเพราะตอนเนี้ยลูกค้าเขาอะบินไปแล้วแปดเซิร์ฟ
อืมโห
เพิ่งบินไปสดๆร้อนๆเลย
เชี่ย แปดเซิร์ฟ
หลักๆก็รถมอสเสื้อผ้านี่แหละ
อ่ารถมอกับเซิร์ฟห้าที่จะโดนไปก่อน
แล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆคือต้องเอาออกทั้งหมด
อื
ในเมือง
ม อืมอืม
ต้องห้ามมีสปอนเซอร์อะไรเลย
อืม อืมไอ้เหี้ย หนักจัด
นั่นแหละ หลายๆหลายๆเรื่อง
โดนไปแล้วแปด อ่ะสมมุติถ้าโดนแบนไปเนี่ยใช่ไหมสมมติสมมตินะถ้าโดนแบนไปก่อนนะ สมมุติถ้าโดนแบนไปปุ๊บ อ่ะเรามาเรามาปรับเปลี่ยนตอนนั้นแล้วก็เปลี่ยนคีย์ทันไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้บอกไม่ได้ใช่
อืมอืมอืม
ไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะยังไม่มีใครแก้เพราะว่าตอนนี้ มีแต่คนโดนแบน
แล้วเขาบอกว่ากาชาทำไง แล้วกาชาทำไง
อืมมันมันมีหลายทางออกแหละครับแต่ว่ามันต้องดูดูก่อนว่า เขาถึงขั้นไหนอะไรเงี้ย
อืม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  อืม อ่านั่นแหละไอ้เมย์ก็ต้องหาทางออกครับโอเค คือกาชากาชาของเราอ่ะหรือว่าหลายๆเซิร์ฟมันมันคือการ donate แต่ไม่รู้ว่าการ donate เนี่ย มันคือแสวงมันก็คือแสวงหารายได้แหละแต่เราจะใช้ศัพท์คือคำ donate แต่ถ้าเราไม่มีกาชาเข้ามาแอดมินก็จะอยู่ไม่ได้ แอดมินก็จะอยู่ไม่ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เอาง่ายว่าทีมงานแอดมินผมมีอยู่สามสิบคนตอนนี้ครับ ทีมงานแอดมินผมมีอยู่สามสิบคน ค่าใช้จ่ายเป็นล้านครับต่อเดือนนะ แต่ว่าเราก็ต้องเปลี่ยนอะ โลกเปลี่ยนอะเราก็ต้องเปลี่ยนแค่นั้นเอง บีบแล้วเจอกัน จี ที เอ หก อืม เรื่องมอดเรื่องอะไรอะผมว่าไม่หนักหรอก แต่มันหนักเรื่องกาชารายได้มากกว่า เพราะว่าทีมงานแอดมินก็ต้องต้องกินต้องใช้อ่ะ ส่วนตัวผมมาชิลอยู่แล้ว สบายมากเซดือโบ ส่วนตัวผมอะส่วนตัวผมไม่มีอะไรต้องกังวลครับ ดีไซน์รถเองก็ได้ ดีไซน์รถเองได้หมด ดีไซน์รถเองได้หมดครับ ใช่ ถ้าไม่มีกาชา เซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์แย่ แย่ครับ แย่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 แต่จะเอาอันไหนมา run เมืองเหรอ ปัญหาไม่ยาก ผมมองว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น แต่แค่ว่ามันจะเปิดให้ประชาชน หรือว่าการใช้จ่ายอ่ะให้แอดมินได้นานเท่าไหน อย่างผมอ่ะอ่ะสมมุติถ้ามันแย่เกิดขั้นวิกฤตจริงๆใช่ไหม ผมก็ขายรถของผม แล้วก็เอามาจ่ายเงินเดือนน้องๆแทน ไม่ได้ยากสำหรับผม ผมมองว่าไม่ได้ยาก ผมก็ขายรถของผม แล้วก็มาจ่ายเงินเดือนน้องๆแทน แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ได้กี่เดือน แค่นั้นเอง ว่าผมจะเอาเงินของผมยัดเข้าไปอ่ะ อยู่ได้กี่เดือน ไม่ยาก แต่มันจะอยู่ได้กี่เดือนแค่นั้นอะเพราะว่ามันมันมีแต่รายรายจ่ายที่ออกไปรายเข้ามันไม่เข้ามา ประมาณนั้นแหละ จะยื้อได้กี่เดือนแค่นั้นเอง มันก็จะยื้ออะผมก็จะยื้อให้ผู้เล่นหรือว่าคนในเซิร์ฟอะได้เล่นกันให้นานที่สุดเท่าจะนานได้อะไม่ก็อาจจะแย่ที่สุดก็มีแอดมินสักคนนึงอย่างเงี้ย มันก็ยังสองสามคนอย่างเงี้ยก็น่าจะพอไหวแหละ <laughs> แต่แต่จะดูแลกันยังไงแค่นั้นเอง มันจะดูแลกันยังไงแค่นั้นเอง ใช่แต่จะค่าเครื่องอีกนู่นนี่นั่นอีก มันก็ยากอะถ้ามันไม่มีรายได้เข้ามาครับ มันก็ยากแหละต้องยากแหละ แต่มันก็ต้องผ่านไปให้ได้แค่นั้นเองครับ ผ่านไปให้ได้ ไม่โดนตอนนี้เซิร์ฟเรายังไม่โดนแบนเซิร์ฟเรายังไม่โดน ตอนนี้เซิร์ฟเรายังไม่โดนครับยังไม่โดนยังไม่โดน แต่ที่โดนหลักๆอ่ะเดี๋ยวผมถามเอ็กให้ทีหนึ่ง ฮัลโหลเอ็ก
Sound resumed.
ที่โดนหลักๆก็คือสิบแปดบวกถูกต้องไหม เอ็ก
ครับ
อ่ะมันมีสิบแปดบวกที่โดนหนักๆตอนนี้นะไอ้ที่เซิร์ฟเซิร์ฟอื่นที่มีการที่อ่ามีอะไรกันอย่างเงี้ยในเกมอ่ะแล้วก็เป็นท่าทางจริงๆเลยอ่ะ อันนั้นอ่ะโดน
อ่า ถ้ามันแบบประจำหรือทำตลอดอะโดนแต่ถ้าเป็นแค่คอนเทนต์เล็กๆน้อยๆไม่น่าโดน
ใช่ถ้ามันประจำแล้วทำตลอดอ่ะ อืม แต่ถ้ามันมีประจำหรือว่าสิบแปดบวกอันนั้นจะโดนหนักเลย
ที่แบบว่าสิบแปดบวกล้วนๆแบบมีทุกวันมีตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะอันนั้นโดน
อืม ใช่ใช่ใช่ คือเขาจะแบน key ออกครับคือเขาอาจจะแบน key ออกก็คือจะแบนแค่ key ใช่ป่ะเอ็กหรือแบนไปเลยคือเขาแบนแบบไหน
อืม มันอันนี้ไม่ชัวร์ครับแต่มันจะเปิดเซิร์ฟไม่ได้เลยอะ
อาจจะเปิดเซิร์ฟไม่ได้เลย
อ่าเขาทำให้เปิดเซิร์ฟไม่ได้มากกว่า
อืมก็เหมือนโดนแบน ไอ พี อ่ะ สมมติเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ย
ใช่ใช่
น่าจะโดนแบนไปเลยอะไรประมาณเนี้ยครับ
ใช่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ถ้าเราซื้อเครื่องเซิร์ฟเวอร์ใหม่คีย์ใหม่ก็อาจจะเปิดได้ต่ออะไรเงี้ย แต่ใครจะไปนั่งลงทุนเป็นสองสามแสนเพื่อมาเปิดใหม่ล่ะ
อืม อืม แบน key บวกเซิร์ฟเวอร์ใช่ แต่ตอนนี้แค่ปิดไปแล้วก็เอา mod ออกเอา mod ออกแล้วก็เปิดตามปกติไป ก่อน เรื่องรถก็ปิดไปมีมีวิธีสองวิธีครับก็คือซื้อคืนแอดมินจะซื้อคืนไม่แอดมินก็จะ เอ่อหารถ
รถทดแทน
ทดแทนให้ใหม่ หารถทดแทนก็คือจะเหมือนเดิมแหละก็คือเรื่องรถอ่ะผมมองไม่มีปัญหาเรื่องรถก็ทดแทนไปเพราะว่าเขาโคนเขาโคน
แต่อาจจะแต่อาจจะเหนื่อยหน่อย
อ่ะอย่างพูดสามสองเนี่ยอ่ะยกตัวอย่างสามสองนะสามสองตัวเกมเราโคนมาเราโคนมาเป็นรถ รถที่เราแต่งอ่ะที่เราแต่งขึ้นเองอ่ะ
รถมอด เป็นรถของ skin ของแก๊งแก๊งนั้นได้เลยอะไรเงี้ย
อ่าเป็น skin ของแก๊งแก๊งนั้นเป็นแบบโลโก้ของอ่า เอช เค ติดโลโก้ไปอย่างเงี้ยมันก็ทำได้หมด ทุกอย่าง มันก็จะเป็นแบบว่าเราก็แต่ง skin เข้าไปในรถได้อะไรประมาณนี้ก็แต่งเป็นเอกลักษณ์เป็นของเราอะไรประมาณนี้ไม่ยากเราแค่โคลนมันมา ประมาณนั้นประมาณนั้น
User left your channel.
วิกฤตนี้หรอ
Sound muted.
วิกฤตนี้ก็หนักเอาเรื่องนะ ถามว่าหนักไหมหนักนะ หนักนะ หนักแหละ หนักแหละ ไม่แต่แอดมินเขาก็ไปดูกันเองครับว่าเขาแก้ไง อันนี้ผมก็ไม่รู้อะไรเยอะเท่าไหร่ ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละ ก็รู้วันนี้นี่แหละครับ แต่แอดมินเขาก็ไปจัดการกันเองว่าจะแก้ปัญหากันแบบไหน ประมาณนั้นครับ ถ้าปัญหาหลักๆอ่ะ ไม่ได้ปัญหาเรื่องรถเรื่องอะไรหรอก ปัญหาเรื่องรายได้ แค่นั้นเอง หลักๆคือรายได้ รายได้อย่างเดียวครับ รายได้อย่างเดียวที่ที่หนักที่สุด ฟีฟ่ามาว่ะ แต่ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ เปลืองตังค์ หาเกมอื่นเล่นกันดีกว่า
Connected. Disconnected. Channel switched.
มีเกมเล่นอะไรป่ะเซิร์ก
โอเคพี่สวัสดีพี่เอส
ใช่สู้ๆแอดมินทุกคนครับ
แป๊บนึงนะพี่ผม
เดี๋ยวแอดมินทุกคนก็หาทางออกกันได้แหละครับ
วางไปนี่ก่อน
ว่ามันจะเป็นยังไง ตอนเนี้ย
โอเค เป็นไงล่ะพี่เมื่อวานอ่ะพี่ไล่ผมเลิกไงนี่
อะไรวะ
<laughs> ได้เลิกจริงไหมล่ะวันนี้
เออ
ล็อกตาเอาให้อ่ะมันบอกอ่ะบอกทะเลาะกันดีใช่ไหมเมื่อวานอ่ะ
เออ ไม่จริงๆอ่ะกฎเนี่ยมันมาต้องนานแล้ว
เออใช่มานานแล้ว
กฎอ่ะมันมาต้องนานแล้ว เข้าใจไหมมันมา
นานแล้ว
มันมีตั้งแต่ที่ Rockstar เขาปิดตาข้างเดียวอ่ะ ที่ผมจำไม่ผิดนะ มันมีต้องนานแล้ว
หลายปีแล้วพี่เป็นปีแล้ว
เออแต่เพื่อแต่ไม่นานเนี่ยเขามาซื้อใช่ไหม Rockstar มาซื้อ
เดือนที่แล้ว
เรดเอ็มเดือนที่แล้ว เขาเลยเอากฎเนี่ยมาวาง
ของจริงจริงนะพี่ล็อกตาเลย <laughs> เก่งยิ่งมาก
ใช่
อ่ะแล้วทำไมเราเหลือกันสองโตแล้วเนี่ยพี่
ไม่รู้อะ
ออกกำลังกายอ่ะ
ไอ้โจ๊กทำอะไรอ่ะ
User was moved to your channel.
อ่า ดูฝรั่งดูฝรั่งเต้นอยู่
stream stream อยู่น่ะ
เต้นอยู่
มึงเอาไงเนี่ยฮะไอ้จุกลูกป้า <laughs> มึง
กูจะเป็นคนแรกที่เปิดวอซีกูจะรันวอซี
จุก จุกมึงฟังกู จุกมึงฟังกูนะมึงขอตังกูยืมไปเติมการเติมกาชาเมื่อวานแล้ววันนี้เติมผิด
เรื่องอะไรหรอครับ
<laughs>
ไอ้เหี้ย เป็นหนี้ไม่พอ
เฮ้ยมันกะมันกะกอจมนี่หว่าไอ้เหี้ย
เออเป็นหนี้ไม่พองานก็ไม่ทำอีกจุกเอ้ยมึงบอกเราบอลล็อกก็ตายเห็นใจหน่อยวะ
ไอ้เหี้ย
บอกล็อกตายเห็นใจหน่อย
กะกอ กะกอกูจมมานี่หว่าไอ้เหี้ย
เปิด training ก็ได้มั้งไอ้เหี้ยเนาะ
เอออะไรก็ได้พอให้เล่นได้หน่อย
เลดเอ็มไหมพี่ เลดเอ็มเล่นไม่ได้เลดเอ็มอ่ะ
โอ้เมื่อกี้ผมเห็นพี่แถลงการว่ามันเอายึดคีย์ไม่เปิดคีย์ขายนี่หนักจัดเลยนะพี่
ใช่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 
ไอ้เหี้ยการที่ไม่มีคีย์นี่ก็คือเปิดเซิร์ฟไม่ได้เลยนะ
ใช่ถ้าถ้าถ้าไม่มี key ถ้าสมมติมันยึด key ไปเซิร์ฟจะได้เปิดได้แค่แปะสามสิบสองคน
โหดจัดอะ
สามสิบสองหรือหกสิบสองนี่แหละผมจำไม่ได้ครับ
เรารันเลดเอ็มได้ไหมพี่เลดเอ็มอ่ะเหมือนมันอะ
เรดเอ็มมันเปิดมัน
โอ้ล็อก
key มันได้สามสิบสองก็ดิไอ้เหี้ย เรดเอ็มอ่ะ
แม่แล้วแม่จ๋า
เออหกสิบสี่
เจ้าเดียวกันเจ้าเดียวกันแล้วก็ตามเหมือนกันมันก็รวบหางรวบหัวมึงอยู่ดีเปิดไป
แต่แต่มันก็จะมีเวลาให้เรารันอยู่ไง
อ๋อ
มันยังมันยังมันยังรวบแค่ FiveM ไงตอนนี้
<laughs> สะเทือนอ่ะอันเนี้ยสะเทือนอ่ะ สะเทือนเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย สะเทือนเลยอะ
ไม่แต่มันมีข่าวว่า จี ที เอ หกมันออกมันจะออกมาพี่มันอาจจะแบบว่า
ชาติไหนล่ะไอ้เหี้ย
อาจจะแบบว่าทำทางไว้ก่อนป่ะทำทางปูทางไว้ก่อน
อืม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 กูก็ซื้ออยู่ดี จี ดี โอ หกบาร์
เอาเหงาเลย
วีฟ้าไม่อยากเล่นผมเปลืองตังค์ไอ้เหี้ยไม่อยากเล่นเปลืองตังค์ ตังค์ไปซื้ออย่างอื่นเถอะไอ้เหี้ยเปลืองตังค์ ไว้เปิดร้านให้กูได้ปะถามไอ้เหี้ยเอ็กซ์ดิไหนไอ้นี่ก็ปิดแล้วเปิดร้านดิ
Sound microphone muted.
เอ็ก เอ็ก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 
Microphone activated.
ครับ
เปิดร้านได้ปะ เปิดร้านได้ปะ
รัฐเหรอ
เออเปิดร้านได้ปะ
แป๊บนึงถามก่อน
เออถามดิถามดิเปิดร้านอ่ะเฮ้ยเปิดร้านเปิดร้านเปิดร้าน เปิดร้านเปิดร้านเปิดร้าน ว่าตอนเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวไปอ่านในแชทไอ้นี่ก่อน ดิ
User left your channel.
ความคิดเห็นดิขอความคิดเห็นหน่อยดิ อืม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 
ไอ้จุกไอ้จุกไอ้จุก
เฮ้ยบังอยู่ปะวะ บังอยู่บ้านเซิร์ฟ
ไม่รู้ทำไม
กูจะไปสมัครงานแพ็คของเขาก่อน เนิร์ดก่อนเนิร์ดแล้วก่อน
<laughs> เออไอ้มึงพอมึงวอนเขาเลยดิมีมีอีกสล็อตหนึ่งป่ะจะช่วยกูหน่อยป่ะ
เออ เออเดี๋ยวกูกูเดี๋ยวไปสมัครงานก่อน
เออ เอออย่าแพ็คของดีกว่ากูว่า
เดี๋ยวซวยเดี๋ยวเดี๋ยวมันซวยก่อน
นะทำทางไว้ก่อนนะจุกนะ
เออคนขยันไม่อดตายหรอก
เออทำ
อ่าผมขายเสื้อวินเทจครับตอนนี้ ตอนนี้มีใครสนใจซื้อเสื้อวินเทจไหมครับ
<laughs> สิทธิพิเศษให้เลือกบ้านพี่เลยไปบ้านพี่เลย
มีใครสนใจซื้อเสื้อวินเทจไหมครับอกของผมจะยี่ยี่ ยี่สามยี่เก้านะครับมีมีทุกลาย มีทุกลายที่คุณอยากได้ในโลกนี้ของวินเทจนะครับผมกล้าการันตีว่ามีทุกลาย มีทุกลายครับ มีคนมาขอเหมาผมแล้วครับสามล้านแต่ผมไม่ขายครับ มีทุกลายครับ เฮ้ยหมูก็ไหลไม่เกี่ยวหมูก็ไหลไม่โดนดิลิขสิทธิ์ใครอ่ะเฮียหมูก็ไหลอ่ะลิขสิทธิ์ใครอ่ะ หมูก็อะไรของใครอ่ะก็เฮียอะไรสัตว์ <laughs> โอ้หมูก็ไหลหายนี่กูร้องไห้เลยนะเฮีย
ไม่
มีอะไรเปิดได้ปะวะ ไอ้เซิร์ฟทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไรเลยพี่กำลังงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่
มันก็แค่ลบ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 ลด mod
โอ้แต่มันนะถ้าพูดถึงก็กลับไปใช้รถรถตัวเกมน่าจะสนุก
มันมันก็ ทำให้ลดแรง เฮ้ย เพย์เดย์สามเลยไหมล่ะ เพย์เดย์สามเนี่ยเก้าร้อย
แพงก็พี่ โอ้ย
เฮ้ย เพย์เดย์สามน่าสนใจนะเป็นโจรอ่ะ
โอ้ ย โอ้ อาตีไปไหนอ่ะไอจุกตีตีป้ามึงอะไปไหนอะ
กูไม่รู้
ตีป้ามึงไม่ค่อยเห็นเลยว่ะช่วงเนี้ย
เมื่อกี้มึงโดนมึงโดนราคาเก้าร้อยแล้วมึงโดนแทงเหมือนโดนแทงเข่าอะเมื่อกี้
เฮ้ยเก้าร้อยซื้อได้
โดนจรวดอ่ะโดนจรวดเข้าที่อกอ่ะ
โอ้มึงลงทุนก็ซื้อเองบ้างเหอะไอ้เหี้ย
โดนจรวดที่อกอ่ะพี่ผมเพิ่งเติมกาชาไป
กูก็เพิ่งเติมไปไอ้ศาสตร์มึงเติมคนเดียวไงไอ้อ๋อยี่สิบสามชั่วโมงไอ้ศาสตร์อีกนาน
โอ้
มันเปิดให้เล่นยังวะ ยังนะ
ใช่เหรอ อย่า <laughs>
อะไรจบ
ไอ้เซิร์ฟมันโอ้ยอะพี่เมื่อกี้
มีอะไรให้เราไปรันปะ ใครเคยเปิด Minecraft ทักมาเออไอ้เหี้ยมึงหาเปิดอะไรพวกกูเล่นกันดิเอ็มสัตว์เนี่ยถือว่าได้โปรโมทโปรโมทโปรโมทเซิร์ฟฮอนเหรอฮอนมันไม่ใช่ลิขสิทธิ์นี่ โยกังเหรอโยกังยังเปิดอยู่เหรอ มีไหมเก็บเลเวลแบบเพิ่งเปิดอะ แบบเกมเก่าๆอย่างเงี้ยโยกังเพิ่งเปิดมีปะ เฮ้ยโยกังเซิร์ฟใหม่เซิร์ฟ ไอ้เซิร์ฟ กูความฝันกูมึงมึง ช่วย
User joined your
มา
สร้างความ
channel.
มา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 
มาดิมาดิ
โย
มามามา
พี่รู้จัก
กัง
มามามา
กระทวนกระทวนขุนเขาอ่ะมาดิ
เอ๊ะอะ
ขุนเขาจะแหลกสลายอ่ะ
นะ เอ๊ะนะแม่เอ๊ะ
กระบวนท่าที่ยี่สิบแปดอ่ะ
เอ๊ะแม่แล้วก็แม่แล้วแม่ เอ๊ะ
ไอ้ตีดูข่าวยังเห็นข่าวยัง
เอาอะไรพี่
ไอ้นี่ไง จี ที เอ อะ
โอ้
รถมอดออกหมดอะ
ดูแล้วพี่
มึงว่าไงวะ
ก็ กับหวนคุณสุวานอนอะโฮโมเซเปียน แม่งก็ไปนั่งกระเทาะหินกันอะพี่ไปหาครับกระเทาะหินขี่แมมมอสขี่อะไรก็ได้
เอาม้ามาได้ปะไอ้เซิร์ฟเราเคยมีม้าดิ
เออ เออ ก็ขี่แมมมอสขี่ควายอะไรนะไอ้จุกก็ถือดาบคู่ไล่ฟันอะไอ้จันหัวเขี้ยว
มีอะไรเลเวลเก็บเลเวลแบบเพิ่งเปิดใหม่ปะ เพิ่งเปิดใหม่ๆเลยแบบเพิ่งเปิดอะ แล็กหรอโอ้โหแล็กแล้วล็อกหรอควยเหอะ
อาดีกาลากาตา อาชีนามาลามา
อ้าวไอโยกังพี่อะจะเล่นอะไรกันแน่
ไม่โยกังมันไม่มีไม่ใช่หรอมันไม่มีเซิร์ฟเปิดใหม่ไม่ใช่หรอโยกังอะ
พี่ติมีอะไรนำเสนอไหมสิ่งที่น่าสนใจอ่ะ
อะไรเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับครูสาว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาเห็นไหมล่ะ
อะไรมีเซิร์ฟใหม่ครับอะไรมีเซิร์ฟใหม่
ไม่ทำไมเซิร์ฟปิดหรอ
อ้าวพี่ไม่รู้ข่าวเลยโอ้โหไม่เอาอย่างเงี้ย ล็อกสตาร์สั่งปิดแล้วบอกว่าไม่ให้หารายได้ด้วยแล้วมันเอาคีย์จะยึดคีย์แล้วตอนเนี้ย
ใช่ มึงมั่วไปไหนเนี่ยไอ้เซิร์ฟ
อ้าว
ไม่ใช
ไม่ใช่เขาบอกว่าเขาบอกที่ที่กล่าวมาเนี่ยมัน
่ เฮีย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีอะไรที่ลงดาบเลย
ไม่มันมี มันมีโดนไปแล้วแปดเซิร์ฟ
ไม่ใช่ เออแบบไปต่างประเทศ
โดนแบนไปแล้วเอ้าแล้วผมมั่วไงพี่มันให้หาหาเงินได้หรอ
ไม่ใช่ป่าไม่ใช่ต่างประเทศของไทยไอ้ควาย
ใช่หรอ
มันมาให้หาเงินได้มันให้หาเงินไม่ได้ดิ
เออ
แล้วก็จัดแข่งก็ไม่สามารถเอาเป็นในนี้ได้แล้วทำจัดแข่งไม่ได้แล้วที่รู้ๆนะ จัดแข่งแบบมีเงินรางวัลอ่ะก็ไม่ได้แล้ว
ใช่
เออก็อะไรที่เกี่ยวกับเงินธุรกรรมพาณิชย์เชิงพาณิชย์ก็ไม่
พี่เต
ไอ้เหี้ยจุกสองล้านกูเอามาก่อนก่อนที่จะพังไป
ได้หมดเลยไง
มันมันเซิร์ฟปิดแล้วพี่มันหายกันได้แล้ว
ไอ้เหี้ยเอ็กก็สบายแล้ว
ทีเนี้ย
ไม่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้แอดมินแอบแอบแอบเอาไงแอบขายไง
ดิ
แล้วคนซื้อก็จะแจ้ง
ไอ้เหี้ยแล้วประมูลนะพี่ที่ว่ากูเนี่ยนะ <laughs> ยกเลิก
ประมูลก็แอบไง ประมูลลับไงประมูลลับไง
ไม่ก็เอาเป็นชิปไงเป็นชิปไง
ไม่พรุ่งนี้ประมูลแล้วนี่
ประมูลกลุ่มลับอ่ะพี่
พรุ่ง
ประมูล
ไม่
นี้ประมูล
กลุ่มลับไง
พีเอสพีเอสพีเอสมีจุกอยู่พี่ก็เอาเป็นชิปไงค่าเงินเป็นชิปไงแล้วเอาชิปนั้นก็มีราคาเท่าไหร่ก็ไปแลกอีกทีไง
แล้วนี่
นี่ไง
เหมือนเดิมเลย
นี่ไง ไม่เหมือนอ่ะมันจะรู้ได้ไงว่าชิปมีมูลค่าเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยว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 นะเอ็กที่ลูกเรียนเด่นล่านี่ก็ลูกก็ต้องลาออกแล้วดิ ทางนั้นอ่ะ
เนี่ยก็ไปนู่นอ่ะขายสอนอ่ะนี่สิแบบขายสอนแบบตำบลอ่ะ
เออ
เออไปอยู่แบบว่า
ส่งลูกเรียนก็ต้องขอลาออกก่อนละกันรถประมูลมาไม่ได้อย่างนี้
ข้าววัดอ่ะ เออ ไม่เป็นไรพี่ช่วงนี้อันนี้น้ำน้ำไฟฟรีวัดอ่ะของวัดอ่ะพี่เอส
แลมโบไอไอเอ็กบอกแลมโบโดนยึดคืนไปละ
ฟรีอยู่
โอเคนั่นแหละโชคดีด้วยเอ็กไป
เออ เออ
เฮียชีวิตมันก็อย่างนี้แหละเนาะ
เออ กราฟมันก็
อันนี้
เฮีย
มีขึ้นมีลงเงี้ยแหละ
อันนี้วิธีการ
แต่ดู ดูอย่างไอ้หนูลูกป้าไม่ได้เนี่ยไอ้หนูลูกป้า
คือประกาศขาย
ชีวิตมีอะไรบ้างวะ
ไม่
ประกาศขายแม็กลาเรนครับยี่สิบหกล้านใครสนใจมาเอาได้เลยหน้าบ้านครับตอนนี้เลย
ผมไม่ช็อกพี่เด๋
เพราะผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว
เพราะว่านี่ผมไม่เสียอยู่แล้วเพราะว่าผมช็อกแต่ไอ้นั่นแหละค่ายปลาแค่นั้นแหละ
เออ เออ
ไม่ช็อกเคี้ยอะไรตัดเมื่อเมื่อวานเพิ่งจะยืมกูมาเติมกาชา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไป
วันนี้ไม่ได้ของ
run WarZ กูจะไป run WarZ ละ
เอาไปจุกไปเข้าเลยพอสิ
มา พี่เตมือซ้ายผมถือนะสกอตเทปบ้านบังอะนะผมจะไปสมัครงานบ้านเขานะ
อืม <laughs> จะไปแพ็คของแล้วนะ
ใช่
ดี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 
ปัดจัง
เขาบอกมีเกมสองคนมา
เอ้ยมีรัดอะเอ็กมันเปิดรัดให้เล่นปะ
โอ้
โอ้
ทีมสี่ทีมสี่
เออโอ
โอ้
คูณสองเล่นเบ้าเล่นกันเองเล่นกับคนในเซิร์ฟ
เคใช่พี่ สาระให้บ๊อบไงพี่ให้บ๊อบไงพี่
เล่นกับคนในเซิร์ฟไง
โอ้
ผมไม่เอาไม่อยากเป็นพนักงานดูดาวแล้ว
ไม่เราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันกูจะไม่ด่าสักคำเลยเล่นแบบเล่นฮาฮา
ไม่ด่านะครับ
เล่นแบบคนไม่รู้
ไม่ด่านะคำเลย
สร้างกระต๊อบอยู่
ต่อให้เธอกล้าสาบานต่อหน้าฟ้าหน้าดิน ฉันก็ไม่เชื่อ
เล่นมาดิไอ้คนในเซิร์ฟเล่นด้วยมาดิสักเกมมามาถ้าไม่ถ้าไม่สนุกค่อยออกมามามาไม่ลองไม่รู้หรอกมา มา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 ไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่รู้เอ็กเซิร์ฟว่าเซิร์ฟเวอร์อะไร
เขาปิดหมดเลยนะไทยอ่ะเอาดีๆเขาก็ไม่ปิดหรอกมั้งนี่
ไม่มันก็มีเซิร์ฟที่ไม่ปิดอยู่แต่พวกกูก็กันไว้ก่อนไงเอ็กมันก็กันไว้ก่อนไงเผื่อเราโดนไง
อ๋อ
ก็กันไว้ก่อน
แต่มันสามารถที่จะนี่ได้นะ
เออไม่คุ้มนะพี่ถ้ามันโดน
ไม่มัน
ใช่
ขึ้นมา
สามารถที่จะ report
ใช่
กลั่นแกล้งกันได้นะ
ใช่ก็มันกลั่นแกล้งกันอยู่แล้วไงคนแจ้งนู่นนี่นั่นไง
อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ เออมันมันมัน
อ่ะมึงลองดูในจี
มัน report เซิร์ฟได้นะ
ที เอในไทยอ่ะตอนนี้มีใครเปิดน่ะก็บางคนก็เอารถมดรถมอดออกอะไรก็ หลายเซิร์ฟที่เล่นได้ก็เซิร์ฟตีตีอย่างเงี้ยเทนนิ่งก็เล่นได้นู่นนี่นั่นก็ยังยังมีเซิร์ฟอื่นเล่นอยู่ ยังมีเซิร์ฟอื่นเล่นอยู่ ไอ้คันนี้รถ mod ปะวะ
ดูฝรั่งเป็นหลักอ่ะ
อ่ะมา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 
โอ้ไม่นะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อันนี้เซิร์ฟอะไรวะ
เดี๋ยวนะพอพูดถึงรถมอส
อ๋อรถกระป๋องตาเพชรดูดิ
กู ไม่ไม่
<laughs> ดูดูโลโก้อะไรเดิ
เก็ต น้องน้องเพิ่งเติมโลเพร้อยสองหมื่น ซื้อรถมอส เจ็ดคัน
ใช่เหรอ
อ่ะไปอยู่กับไอ้ดื้อเลยหนูลูกปลาไปอยู่ด้วยกันเลยไป
โอเค
มาพี่เดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมพาไปเอาสกอต
ไปทั้งคู่เลยหนูลูกปลาไป
ไอ้
เทปปิดกล่องเลยพี่
ชิปหายแล้วไอ้เหี้ยมึงโทรบอกบางนี่กลับเวียดนามมาเลย
มารับงานด่วนเลยมารับงานด่วนเลย
แพ็คของด้วยเลย
เออ คุยเลย
งั้นเดี๋ยวเขาก็ชดเชยให้มึงเองแหละเอาเป็นเงินน่ะเป็นเงินในเกมอ่ะแค่นี้ก็พอแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
ชดเชยได้อยู่แล้วของพวกเนี้ย
ไอ้เหี้ยขับรถโก้ได้ไม่กี่วันไอ้สัตว์
ความฝันกูขับ อาร์ สามสิบห้า ไอ้เหี้ยไม่มีอีกแล้วสินะ ฝันกู
ฝันก็แค่ฝันนะพี่มันเป็นแค่ความฝัน
ฝันกูตะแหลกละลาย
โอ้โหน้ำตาจะไหลเหี้ย
น้ำตาไหล
แต่จริงๆนะน่าทำนะ จี ที เอ ยุคโฮโมเซเปียนอะ
อืม
ล่าอาณานิคมมันอะ
มึงทำเด
เออได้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  เอ็ก
มึงต้องจ่ายเงินเดือนมาด้วยนะ
ได้ได้ได้
มึงจะหาวิธีไหนมาจ่ายเนี่ย
<laughs> ตอนแรกเงินเดือนเด่นล่าพี่ตี
ฮะ
ไม่เดี๋ยวไปลักพาตัวลูกมันไปก่อนแล้วเรียกค่าไถ่มันถ้ามันไม่ทำอ่ะก็ไม่ให้ลูกไปกินข้าว
มันเอาหนักเลยอ่ะมันเอาหนักเลยเนี่ย
แผนซอมบี้ไม่ประเด็นน่ะมันไม่ได้อยู่ที่แผนซอมบี้ไม่เกี่ยวกับยุคโซโซเซเปียนอะไรอ่ะประเด็นคือมันมึงจะหารายได้ให้แอดมินยังไงอ่ะไอ้เหี้ย กูก็ไม่ได้ลูกคนรวยเนาะที่จะแบบว่าเออถ้ากูแบบเป็นเจ้าของเหี้ยอะไรสักอย่างเจ้าของแบบ เอ่อน้ำยี่ห้อหนึ่งอย่างเงี้ยมีเงินเดือนเข้าตลอดเนี่ยผมพอจะแบ่งให้น้องได้อยู่หรอกไอ้เหี้ย ค่าเซิร์ฟค่าเครื่อง
โดเนทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของเซิร์ฟ ที่จริงควรจะทำได้แต่ก็เข้าใจแหละเพราะมันมีเรื่องรายได้ที่มันเกินมา
ในไทยโดนแบนไปแปดเซิร์ฟแล้วเหรอ
ใช่แบบเซิร์ฟ
เซิร์ฟอะไรบ้าง
donate เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของเซิร์ฟที่จริงควรจะทำได้แต่เข้าใจแหละเพราะมันมีรายได้ใช่มันมันไม่รู้มันจะทำแบบไหนได้ เดือนหนึ่งล้านกว่าครับอย่างที่บอกเดือนหนึ่งล้านกว่าพนักงานนะเดือนหนึ่งล้านกว่า